อุดมการณ์แนวความคิด ทัศนคติกับความจริง เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับกันบ้างเป็นอย่างน้อย ต้นเหตุธาตุแท้ของปัญหา ความขัดแย้งในบ้านเมืองนี้ เกิดจากความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ความไม่เท่าเทียม เอากิเลสมาเป็นตัวตัดสินว่า สิ่งนั้นผิด สิ่งนี้ถูก ปฏิบัติต่อกลุ่มในสังคมแตกต่างกันเป็นคนละมาตรฐาน เรียกว่า double standard เป็นประเด็นให้ศึกษา ให้คิด ให้ต่อสู้ได้เกือบทุกเรื่อง ซึ่งมันชัด นายสมัครสุนทรเวชทำกับข้าวผ่านรายการชิมไปบ่นไปออกโทรทัศน์ โดนปลดจากนายกรัฐมนตรี โดยอำนาจแห่งตุลาการภิวัตน์ เสียงหัวเราะดังไปทั่วโลก ส่วนท่านจรัญพันบาท สอนหนังสือเก็บเงินกลับไม่มีปัญหากับตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นปก.บุกบ้านสี่เสา ตำรวจลุยปราบด้วยแก๊สน้ำตาและกระบอง แกนนำโดนจับติดคุก นักคิดบนหอคอย นักวิชาการทั้งหลายเงียบสนิท พันธมิตรยึดทำเนียบรัฐบาล ปิดล้อมรัฐสภา ยึดสนามบินสุวรรณภูมิ นักวิชาการเหล่านั้นกลับออกมาบอกว่า ห้ามใช้แก๊สน้ำตาและอาวุธใดๆ ใช้โล่ได้อย่างเดียว แกนนำมอบตัวเสร็จแล้วยังลอยนวลไม่ได้เข้าคุกแม้แต่คืนเดียว พรรคพลังประชาชนผิดเพียงแค่เล็กน้อย ถูกตัดสินยุบพรรค ในขณะที่บางพรรคที่ปากพร่ำบอกว่าไม่ซื้อ ไม่เลี้ยง กาแฟสักถ้วยก็ไม่เคย หลักฐานเห็นเห็น หลุดใบแดง ไร้ความผิด รายการความจริงวันนี้ พูดความจริง มีหลักฐานชัดเจน ถูกระงับการออกอากาศ แต่ เอ เอส ที วี โกหกมากมาย ปลุกปั่นประชาชนกลับได้รับความคุ้มครอง ขู่นปช.ปิดสภาเมื่อไหร่ ก็จะเจอข้อหากบฏอย่างเต็มที่ ที่พันธมิตรทำมาแล้วลอยนวล นปช.ขว้างหิน อิฐใส่รถ ตำรวจจับได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ส่วนพันธมิตรใช้อาวุธปืนยิงในที่สาธารณะ ทำร้ายร่างกายจนเกือบตาย ไม่เห็นมีอะไร นพดลปัทมะ ปกป้องสมบัติชาติจากกัมพูชา กลับถูกบิดเบือนกล่าวหาว่าขายชาติ พันธมิตรยึดทำเนียบล้อมสภาปิดสนามบิน เสียหายแสนล้าน ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แล้วยังออกมาลอยหน้าลอยตาบอกว่ามันยอดมาก นโยบายประชานิยมรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนำมาใช้ ถูกด่าว่าไม่ถูกต้อง ครั้นพอได้มาเป็นรัฐบาลกลับลอกการบ้านแล้วออกมาบอกว่าเป็นนโยบายที่ดี ขายหุ้นชินโดนด่า ขายชาติ ปรับคุก ขายดีแท็กกลับบอกว่าบริษัทไปไม่ไหว เคยปรามาสไว้ว่า สามสิบ บาทตายทุกโรค แต่สุดท้ายมาเหนือกว่า เสนอรักษาฟรีหายทุกโรค กล่าวหาหวยบนดินผิดหมด ที่แย่งขุมทรัพย์เจ้ามือหวยเถื่อน แต่รัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่เห็นจะปราบเจ้ามือหวยใต้ดิน นายกรัฐมนตรีกับที่ดินรัชดา และนายกรัฐมนตรีกับที่ดินเขายายเที่ยง พันธมิตรป่วนเมืองประกาศปิดล้อมสภา หรือจะชุมนุมยึดสนามบิน สื่อ นักวิชาการ อาจารย์ ออกมารุมประนาม ออกมาปรามตำรวจว่าอย่าใช้ความรุนแรง ให้ตำรวจมีโล่ กระบอง แก๊สน้ำตาอย่างเดียว คนเสื้อแดงรักประชาธิปไตยมาชุมนุม สื่อ นักวิชาการ อาจารย์ ออกมาบอกว่าเสื้อแดงอย่าสร้างความรุนแรง เอาทหารหมวกแดง อาวุธครบมือ ระเบิดสังหาร ปืนกล พลซุ่มยิง คดียุบพรรครอบหนึ่ง รอบสอง ศาลรับฟ้อง พิจารณา ตัดสินอย่างรวดเร็ว และตัดสินกรรมการบริหารพรรค ห้า ปีอย่างรีบเร่ง โดยไม่ให้มีทนายแก้ต่าง แต่คดีบรสขายทรัพย์สินของชาติ ขาดทุนมโหฬาร และคดีอื่นๆของฝ่ายประชาธิปัตย์ดองไว้จนหมดอายุความ พรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนได้เสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาล โดยเสียงมากมายมาจากพี่น้องชาวอีสาน ถูกหาว่าเป็นรัฐบาลชั่ว เพราะได้คะแนนจากรากหญ้าอีสานที่ขายเสียงขายสิทธิ์ ได้สสไร้คุณภาพที่ซื้อเสียงมา พรรคเก่าแก่ใช้วิชามารสร้างความปั่นป่วน สร้างหายนะให้ประเทศมากมาย และซื้อสสจากพรรคคู่แข่งสสที่กล่าวหาเขาเองว่าไร้คุณภาพ ซื้อเสียงมาโหวตให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี กลับบอกว่าได้รัฐบาลคุณภาพ พรรคพลังประชาชนเป็นรัฐบาลจะทำงาน พรรคประชาธิปัตย์ สี่สิบ สวและพันธมิตรไม่เคยให้โอกาส แต่พออภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้รับการอุ้มสมให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี กลับขอโอกาสทำงาน ทหารใหญ่ขึ้นเวทีพันธมิตร วิจารณ์รัฐบาลอย่างชัดเจนไม่ผิด แต่หมวดเจี๊ยบจะวิจารณ์รัฐบาลบอกผิดกฎกระทรวงกลาโหม จักรภพเพ็ญแขแกนนำเสื้อแดงประท้วงหน้าบ้านป๋าเปรม คนพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ แต่กสิทธิ์พิรมแกนนำเสื้อเหลืองลุยปิดสนามบิน เสียหายแสนล้าน แล้วยังให้สัมภาษณ์ อาหารอร่อยดนตรีไพเราะ ประชาธิปัตย์บอกเป็นรัฐมนตรีได้ แถมตั้งเองเสียอีก แล้วยังมีหน้ามาบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลที่ไปปิดสนามบิน คนเสื้อแดงกำลังจะชุมนุมประท้วงในงานอาเซียน ถูกดักคอว่าพวกทำลายประเทศ ที่ตอนเสื้อเหลืองติดอาวุธ ปิดทำเนียบ ปิดสภา ปิดสนามบิน ก่อการร้ายประท้วง รัฐบาลดันบอกว่าชุมนุมถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ กกต.ขู่สมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่มาวันนี้ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนวินกอดคออภิสิทธิ์ช่วยตั้งรัฐบาลแต่กกต.บอกว่าไม่ผิดให้ยกคำร้องสวเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นถอดถอนสมัครสุนทรเวชเรื่องทำกับข้าวออกทีวีท่านว่าถูกแล้วชอบแล้วแต่ฝรั่งหัวเราะกันทั่วโลก พอสวเรืองไกรคนเดิมยื่นยุบพรรคประชาธิปัตย์เพราะหลักฐานชัดว่าร่วมกับเนวินณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดดำเนินกิจกรรมทางการเมืองท่านกกต.สั่งสอยทันทีจะถอนสิทธิ์สวเรืองไกรนี่มันอะไรกันนักกันหนาสุดท้ายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาให้ประเทศจ่ายหนี้สินให้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดเกลี้ยงก่อนกำหนดทำให้คนรากหญ้าลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้กลับถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนไม่ซื่อคิดจะล้มล้างสถาบันต้องทำให้ตายไม่มีแผ่นดินอยู่หยุดเถิดท่านอมาตย์หยุด double standard กับการเมืองไทยเสียที